โอ้โหแล้วป้าข้างบ้านว่าไงครับพี่
เฮ้ยอันนี้สรุปเวลาเข็นนี่เข็นไปปากซอยเลย ไม่สตาร์ทหน้าบ้านแล้วตอนนี้งานไอ้ช่างที่นี่ก็มันก็ล็อกเหลือเกินเนี่ยแม่งลอก Cowboy from Hell เนี่ย 150แล้วอะไรนะ150แล้ว เสียงเนี่ยสะดุดอยู่เลย
What up, yo? <laughs> Chill shit do that. Pitbull motherfucker.
It's one right here.
I'm a rotation.
Oh shit. Tribal Quick.
อันนี้แป๊บเท่าไหร่
ได้ไหมพี่ตรงนี้
ได้ครับ
ได้
สว่างเลย
เอายัง
สถานที่คุ้นเคยนะพี่
อันนี้คุณเลยอันนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะ
ครับผม
EP ที่แล้วที่เรากำลังจะประกอบกำลังจะเสร็จ แต่ว่ามันดึกมันต้องมีการนะมาเดี๋ยวให้ดู คือตรงมุมเนี้ยเนี่ยมุมเนี้ยเห็นไหม มุมเนี้ย
โอ้โหข้างในเลยเหรอครับพี่
เนี่ยมุมเนี้ยตรงที่นิ้วชี้เนี่ยตรงนี้โค้งเนี้ย
เอาปาดแล้วเหรอพี่
เราไม่ปาดที่เราคราวที่แล้วที่เราประกอบไม่เสร็จอะเพราะว่าติดมุมเนี้ยเมื่อก่อนมันโค้งมันไม่ได้ลึกเข้าไปแบบนี้ไง
ครับผม
เนี่ยผมไปปาดเพิ่มมาแล้วตอนนั้นที่ทำอยู่มันดึกมันตีหนึ่งแล้วเรามาปาดมันไม่ได้ไง
เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้นะครับ
นั่นแหละก็เลยต้องปาดเนี่ยวันนั้นก็คือเนี่ยปาดเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วเนี่ย นี่ run-in เสร็จแล้วด้วยนะกูรีบจัด run-in ไปบางแสนมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมาเนี่ย จูนรอบเดินเบาแล้วเนี้ย
ครับผม
จูนเดินเบาไว้แล้ว ก็คือสตาร์ทขับอะไรปกติแล้วแต่แค่แบบเนี่ยยังไม่ได้ขึ้น วัดแรงม้า ยังไม่ได้จูนเก็บตอนรอบสูงๆอ่ะเพราะว่า ท่อที่ทำไว้อ่ะ มันเป็นท่อไซส์ของเครื่อง107 เอาง่ายๆซีซี
ครับผม
ตอน107มันประมาณ 1,700 ใช่ไหมซีซีอ่ะ
ครับผม
ตอนเนี้ยมันขยายมาเป็น
2,001
2,100 2,100แบบซิ่งเนี่ยฝาเฝอแคมเคิมมันใหญ่อ่ะฝาซิ่งวาล์วใหญ่แคมใหญ่คือมันซิ่งหมดอ่ะคราวนี้ต้องมาขยายท่อ เพื่อให้มันไม่อั้น ต้องมาขยายท่อ
อันนี้คือท่อเดิมเหรอครับ
นี่คือท่อตอน107เนี่ยยังไม่ได้ขยาย
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขยายท่อกันตอนนี้เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังก่อนไงว่าเนี่ยไปจูนเดินเบามาแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงต้องรีบสตาร์ทเพราะเดี๋ยวเวลาเขามาลื้อจะได้ไม่ร้อน
จัดมาครับพี่
นี่ประมาณนี้ไม่ต้องไปดังมากเดี๋ยวพอมันร้อนเดี๋ยวเขาลื้อยาก
นี่โหแล้วป้าข้างบ้านว่าไงครับพี่
เฮ้ยอันนี้สรุปเวลาเข็นนี่เข็นไปปากซอยเลย ไม่สตาร์ทหน้าบ้านแล้วตอนนี้
มีแค่ตัวนี้
ฮะ อะไรอ่ะ ทำไมนะ
แกะเลยไหม
เปิดเลยดิโอ้นี่เขากล้องเขารอดูอยู่
เท่าไหร่วะพี่
บอกไม่ได้ หมื่นกว่าบาท
มีแค่นี้
หมื่นกว่าบาทแค่จริง
มีแค่นี้แหละ
หมื่นกว่าบาท เนี่ย เดี๋ยวรอซิ่งถอดมาเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันใส่ตรงไหน มันเปลี่ยนแทนตัวไหนเดี๋ยวให้ดู อันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้
เฮ้ยนะ ได้อยู่
มีแหวนนะลองแหวนด้วยอ่ะ ดูดิ
ไหนเลยมันให้แหวนมาด้วยดิ
ใช่ปะ
นี่ เอาไม่มี
ไม่ใช่ดิ
ตัวนี้เหรอ
นี่ไง น็อตสามตัวป่ะ
ใช่เนี่ยลองแหวน
เอ้ย ไม่ดีมันต้องแหวนสปริงอ่ะแหวนสปริงมีป่ะวะ
ถ้า
หมดแล้วในกล่อง
แหวนสปริงตัวไหนพี่
แหวนรองใต้สปริงว่ะมีตัวนึงนี่
คือใส่สปริงนี้เขาบอกถ้าสปริงนี้จับไม่อยู่หรือไม่พอค่อยเอาสปริงเดิมมาใส่
ไอ้สปริงนี่จะอ่อนกว่าไอ้สปริงเดิมมันนิ่มกว่า
ใช่
แต่ตามจริงแล้วส่วนมากผมเปลี่ยนก็ใส่สปริงเดิมแล้วไง เอาเลยฮะ ไม่อร่อยเลย แน่นหน่อย
อันนี้เหรอเรื่องก็
เครื่องออกมาได้กี่โมง
9 โมง
นี่นะครับ
เปลี่ยนแทนตัวนี้
มึงก็ถอดออกมาดิมันจะต้องถอดอยู่แล้ว
ชี้ก่อนเลย
ระเบิดอะไรอย่างนี้เลยเหรอ นี่กูซื้อ2ตัวได้นะเนี่ย ครับนี่ซื้อ Dark Horse ไปแล้วตัวหนึ่งแต่กูว่ามันเวอร์ไป
คือพอที่มันตัดจับได้ไปลงนู่นฮะ
อันนี้มันกินข้อถ้าเรา Dark Horse ถ้าผ่อนรถแบบ ถ้า safe หน่อยก็ต้องกำคลัตช์ช่วยมันตลอดเลย
แล้วใครจะเป็นกำตลอด
ใช่
แล้วกูจะเชงเข้าโค้งอ่ะ ไอ้เหี้ยกูว่า
ก็อย่างนั้นนั่นแหละคือแดกนั่นแหละคือมันแดกข้ออย่างนั้นแหละ
ก็ต้องยอม ที่ใส่อยู่เหรอ
ไม่แต่ของเล่นเนี่ยรอของเบลแหกก่อนค่อยว่า มึงไม่ต้องเอามันออกเดี๋ยวกูแงะให้ มึงแค่บีบอ่ะบีบมันอยู่
เนี่ย โอ้ไม่ให้พี่แย่เลยอะ
มึงก็แงบแงบแงบอยู่นั่นแหละ ครับ ยาวยาวยาวของแดง
ฮะ
บล็อกลม
เดี๋ยวลองก่อนพี่
ได้นี้ออกบล็อกลมเยอะแล้ว
เล็บแตกเอา โอ้โห
ต้องลอง search หน่อยแถวนี้มีที่ drop off ป่ะ
ดอกเขาหมดเลย
เออมีเสื้อตัวหนึ่งต้องส่ง
เฮ้ย
ถ้าไม่ได้จริงๆก็ขอกลับแวะหน้ากลับมาก่อน ไปแก้ที่ปั๊มอ่ะ กูส่ง QR ให้แล้วนะในไลน์นะ ไหนหยิบให้เขาดูยัง
ยังไม่
นั่นนะนี่หยิบให้ดู นี่นี้จากของใหม่ นี่
พี่หยิบของใหม่ก็ได้
นี่
โอ้ต่างกันไงพี่
อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นหล่อทรายอ่ะมันเป็นแบบมันเป็นบล็อกหล่ออ่ะอันนี้มันเป็นแบบเหมือน
อ๋อครับผม
CNC อ่ะเป็นเหล็กก้อนอ่ะมันจะแข็งแรงกว่ากันเยอะเลย นะคือหลักๆอ่ะ ที่เขาเจอกันอ่ะคือคอมมันแตกตัวที่เป็นเหล็กหล่อเนี่ยมันแตก
อ๋อครับผม
เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นอัปเกรดเป็นตัวนี้กัน
แรงมันเยอะเกินเหรอพี่
ใช่เวลาแต่งเครื่องอ่ะ
ครับ
เวลาเร่งเวลาถอนอะไรเงี้ยมันจะแตกตัวนั้นอ่ะ ซึ่งตัวนี้มันจะแข็งแรงกว่ามันเป็นเหล็กหล่ออันนั้นมันเป็นเหล็กหล่ออันนี้มันเป็นเหล็กก้อนตันแล้วมาทำให้เป็นรูปอ่ะ
ครับผม
อันนี้แข็งแรงกว่าเท่านั้นแหละ พ่นไปก่อน จังหวะเรือปีหน้าค่อยพอดโค้ด
มันอยู่ที่แบ่งช่วงเว้ยสิ่ง
ครับ อ๋อ
นี่ ทำอย่างนี้ดินี่
นี่
ให้ถือ
เฮ้ย
ถือ
ไอ้เหี้ย เอาไปเรื่อยนะ เรียบร้อยเลย
เฮ้ยมึงใส่แน่นๆด้วยเพราะว่ามันแรงมากเว้ย
ก็ลุ้นอยู่เนี่ย
ประมาณ200ม้าด้วยมึงต้องใส่ดีๆด้วย
ร้อย
เฮ้ยซิ่งมีฝาใส่แบบว่าจะได้ให้มันเห็นตัวนี้หน่อย
รถหมกพี่
กูเห็นเขาใส่กันเว้ยเขาเอาของจีนมาใส่เว้ย เขาวิ่งไปไกลๆรั่วเหมือนตีนมันรั่ว
รั่ว แม่งรั่วง่ายพี่แต่ก็สวยดี
เดี๋ยวตัด cable tie นะซิ่ง
แต่มันก็ปั่นเองพี่ไม่เป็นไร ปั่นไปกับ
โต้นี่โคเคโคเคให้โต้ตัดเองเหรอ
โต้ตัดเอง
ไอ้โต้ตัดเองไอ้เนี่ยพี่เพชรดูมันดิ
งานไอ้ช่างที่นี่ก็มันก็ล็อกเหลือเกินในแม่งลอก Cowboy from Hell เนี่ย เพนทล่าเนี่ย ทำท่ออย่างเงี้ย
ขออยู่
ไม่ใช่หรอก
ตีมันเคาะเข้าจังหวะนะ
ลิขสิทธิ์เข้าช่องกูไงตอนเนี้ย ใครถ่ายเนี่ยลิขสิทธิ์มันจะมา
โดนลิขสิทธิ์
Action ครับพี่
มาครับฝาก support เสื้อช่องหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ
สองลายนี้เลิกผลิตนะครับ
สองลายนี้ขายเท่าที่มีแล้วนะครับไม่ทำเพิ่มแล้ว เพราะว่าจะเปลี่ยนโลโก้เป็นช่องเป็นอันนี้ครับ อันนี้เลนโกครับยังพอมี นี่ FXR ครับปีงู สองลายอมตะครับแซมกับพระแม่ ปึ๊บ สองลายนี้จะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะครับแขนยาวจะเป็นลายนี้แขนลายที่แขนจะเหมือนกัน ฝาก support ช่องนะครับใครสนใจ inbox เข้ามาครับ ขอบคุณครับ ทุกคันเชื่อกูฮาร์เลย์เนี่ย
ก็ดูไอ้ไนท์เด็ดท่อใบเดียวบอกจะแต่งแค่ท่อใบเดียว
ท่อสามใบแล้วมั้งไอ้ไหนไอ้เหี้ย
สามใบแถมเครื่องใหม่เครื่อง
เครื่องใหม่ทั้งตัวแล้วอ่ะ
ตรงลุง
ไม่มีอะฮาร์เลย์เดิมไม่มีอะน้อยมาก
ตรงงู
ไม่แต่งทุกคันนะ มึงดูกูดิ กูก็บอกว่าเดิมเหมือนกันนะเฮ้ยกูไม่แต่ง อยู่ตอนนี้เลย
รัน
นี่มี torque spec ด้วย
ตามสเปคพี่
มันมีกล้องแหละมันก็เลยทำ ธรรมดากันนี่นับเส้นเอ็นที่แขนเอา
ไม่มีคนอยู่นี่เส้นเอ็นแล้วพี่
มึงเคยเห็น TikTok ไอ้ที่มันเอาพวกเพลงร็อกพวกนี้มาทำเป็นภาษาอีสานป่ะ ไอ้เหี้ยโคตรตลกอะ
ใส่กับ MV อ่ะ
มันแบบที่มันแบบเอามาเป็นทำเป็น
เอาแค่ดนตรีอะพี่
มาแบบร้องทับอ่ะคนตีนที่หายแล้วร้องเป็นภาษาอีสานอ่ะ
โคตรรั่ว
ยิบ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 
ยิบยิบอยู่นี่แหละ ตั้งตอนไหน
นู่นนะพี่เลี้ยวเข้ามาจาก
ซอยเซเว่นแรกอ่ะ
แยกอะ
อ๋อ
ไอ้ที่มันรู้ไม่เคยเปิดอยู่แล้ว
ไม่เปิด ไม่เคยเปิด
รู้เปิดโดนทุกลายอ่ะ
ไม่ผมถามพี่เพชรแล้วว่า ใช่แถวๆมีโปรไหมพี่เพชรบอกเป็นพาณิชย์อ่ะ
แกไม่รู้
ใช่ก็ตรง
ก็พาณิชย์อะไร
ใช่พี่แต่ถามว่าใช่มีโปรไหมแกบอกไม่ใช่
มีโปรเลยอ่ะ
แกไม่รู้
รถแม็กซัน
ได้ ไปเยอะเลยเดี๋ยวผมปล่อยนะจับก่อนจับก่อน มันแค่หมวกนะ
โอ้ยงูยแคมก็ใหญ่เครื่องก็ใหญ่มึงจูนไงของมึงวะหัวฉีดก็ใหญ่เหี้ยไม่มีอะไรเล็กเลยตกนิดเดียว มึงสดซวยพอออกไปทำเป็นรู้สึกตกหนัก
150แล้ว อะไรนะ150แล้ว เสียงเนี่ยมันหลุดอยู่เลย เดี๋ยวลดลงไปเหลือ100เหลือ100เหลือ100
หนักถึงไล่148แล้ว ผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอนอีกเยอะ
อัดล้อ อัดโลเลยอะ
พอ
ปอดอันนี้ เติมไปหน่อยลิ้นเจ็บ
เนี่ยนะคุณเชื่อไหมว่าเครื่องนี้นะ ยกไปใส่รถแข่งนะเกรด
น้ำมันหน่อยจูนใหม่ก็วิ่งได้เลย
ก็มี200ตัว
ก็พื้นฐานมันเปลี่ยนน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันจูนใหม่เนี่ยก็วิ่งได้เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันพอแล้ว
เฮ้ยเราเลือกไม่เจ็บอ่ะ ได้อยู่นะ
มีมาด้วยนะ กูสั่งในชุดนึงนะกูสั่งมา2 ชุด แต่ว่า ตอนมันมากูประกอบไปแล้วกูไม่รอ
เดี๋ยวว่า ไอ้พี่ เผื่อเขาเอาไปใส่ในรถแข่ง
ไม่มี
ตอบมาเลยพี่โอ้โหแม่ง
ไม่มี เหลือเฟือ
ยกใส่อีส้มนะพี่
เหลือเฟือนี่เป็นไง นี่162เหี้ย torque โคตรเยอะ torque ตั้ง214เนี่ย torque อย่างเยอะอ่ะ นี่162น้ำมัน95
เดี๋ยวคืนนี้ลองเลยเชียงใหม่เชียงใหม่เดี๋ยวไปเชียงใหม่วันเนี้ยลองรถ
เหลือเฟือ
เป็นไงครับพี่
ชัดเจน
ชัดเจน
162ม้า
ครับผม
น้ำมัน95นะเว้ย น้ำมัน95 162ม้า จริงๆมันก็อาจจะเค้นได้อีกแหละแต่ว่าไม่เอาแล้ว
ยังไปได้เหรอพี่
ไม่ใช่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนน้ำมันหรืออะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็น E85 อะไรเงี้ยม้ามันจะน้ำมันเยอะกว่านี้อีก
อ๋อครับผม
แต่ว่า คันนี้มันโจทย์มันคือผมทำเป็นรถทิปไง
โอ้โหพี่มันไปกันใหญ่แล้วนะ
รถขี่ทิปคือเนี่ยความจริงม้ามันก็เวอร์จากเวอร์ไปเยอะมากแล้วอ่ะของเดิมผมใช้อยู่ของเดิมตอน stage หนึ่งอ่ะมันมีอยู่90ม้าเองนะ93ม้ามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ครับผม
นี่มันขึ้นมาเป็น160กว่านี่คือมันขึ้นมาอีกเยอะมากเลยอ่ะอีกเท่าตัวเลยอ่ะ คือความจริงนี่ก็เกินเป้ามากแล้วอ่ะ
โอ้แล้วก็จูนเร็วมากนะพี่
ไม่แต่จูนมาไว้ก่อนแล้วประมาณหนึ่งจูนหมายถึงจูนเดินเบาเดินมาไว้ก่อนแล้วอ่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้โมเป็นคนจัดการนะ
ครับผม
เรื่องจูนเนี่ย แต่ก็กว่าจะจูนได้นี่สรุปนี่อีก กูไปทำท่อใหม่อีก เนี่ยสังเกตเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้มันไม่เท่ากันเห็นนะ
ครับ
อันนี้เพราะแบบไปขยายมาอีกแล้วก็
สเต็ปนะครับ
ใช่ทำตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นอีก เพราะของเดิมมันเราทำไว้ไอ้บิ๊ก Xavier ทำไว้สำหรับแบบเครื่อง107ไง
ครับผม
อันนี้มันเป็น 128มันก็ต้องใหญ่ตามอ่ะ
ก็ขยายตามนะ นี่
โอเค
ชุดที่เท่าไหร่ครับ
ท่อนี่ชุดที่3แล้ว
ในเวลา
ความจริงมันชุดที่2แหละแต่ว่าจริงๆไอ้แผน up CC มันไม่มีอะตอนแรกอ่ะ
ครับผม
มันไม่มีเพราะว่าเรามาเพิ่มทีหลังไง
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นตอนที่ทำท่ออ่ะไอ้บิ๊กเขาก็ทำท่อสำหรับ107ไง
ครับผม
พอไปเป็น128แม่งก็แบบมันใช้ไม่ได้อ่ะ
อั้นเหรอครับ
มันอั้นมันใช้ได้เว้ยแต่มันอั้น
ครับผม
ใช่เดี๋ยวพอม้ามันไม่ถูกใจเดี๋ยวก็งอแงอีกใช่ไหมล่ะ เนี่ยก็เลยไปแก้ท่อมาอีก แก้ท่อมาอีกรอบหนึ่ง
นี่ท่านี้คือ นี่ ท่าสนามหรือท่าทัวร์พี่
รถทิปนี่คือรถทิปแต่ม้าเยอะ
แต่ว่า
มาเยอะ feel ขับรถ feel ขับรถพันม้า
ครับผม
คือมีเราโชว์อยู่แล้วแต่ว่าเวลามีแข่งไปนะ
ครับผม
ก็ไปร่วมด้วยเฉยๆไปดิรถเพิ่งเสร็จต้องไปอยู่แล้ว
วันที่9นี่ว่าไงพี่
ต้องไปลองไปวิ่งหน่อยไปดูเวลาหน่อยได้สักเท่าไหร่ของเดิม90ม้าได้อยู่ 12.0 ตอนนี้มีอยู่163ม้า
ครับผม ถอดกระเป๋าไหมพี่
ไม่ถอดไปท่านี้เลย เป็นทัวริงท่านี้เลย คือความจริง90ม้าถามว่าพอไหมมันก็พอนะเว้ยแต่ว่า
ครับ
ไงดีวะ
มาถึงขั้นนี้แล้วพี่
ไอ้เหี้ยเราแม่งคนบ้าแต่งรถอะ คนแม่งบ้าแต่งรถอะมันก็ต้องประมาณอย่างนี้ป่ะวะ เครื่องใหญ่ นี่เนี่ยมึงดู Challenger กูนะ Challenger กู ก็ต้องมี 7-8 พันนะซีซีอะ
โอ้โห
นี่มอไซค์กูก็ 2,000 กว่าเหมือนกัน
สูญเสียอะไรไปบ้างครับ
อ๋อเสียมอไซค์ไป3คัน เบนชี่ KSR แล้วก็มังกี้บาจา3คัน แลกกับนี่มึงใส่มาเชื่อไหมมันมองไม่เห็นเหี้ยเลยนะ นี่เครื่องหน้าตาเหมือนเดิมเปียบเลยนะ
ต้องมาสังเกตเอานะครับ
ใช่มันจะมีแค่แบบเนี่ยตัวหนังสือเล็กๆพวกอย่างเงี้ย ที่เห็นว่ามันว่าเราทำอะไรไปอะ แต่ความจริงมันอยู่ข้างในหมดเลย
Screaming Eagle Stage 4
ใช่
น่าจะเรียบร้อยท่านี้นะครับ
เอาเงี้ย EP นี้ไว้วันนี้
เจอกันอีกทีวันแข่งเลยพี่
เดี๋ยวรอไปดูงานสุดตีนเลยว่าเป็นไง กูก็อยากรู้เหมือนกัน
Touring สไตล์คิงไฟนะครับ
โอเคว่ากัน EP นี้
โอเคครับ
ลงพื้นแน่นอน มาส่องนี้สิ่งนี้แหละมันมาตอนพัดลมเขาเปิดอะไรแหละ
นี่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยครับ
ไม่ทำอะไรเลยหาของแล้ว
<laughs>
แค่มันตกลงข้างล่าง